เปิดไข่ดิสโก้บีกับไข่แมงปอกันนะคะ
เย้
เย้ ไม่ใช่ไข่ปูน
เออไข่อะคุณ
เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมนะครับไปเปิดในส่วนเพื่อนผมส่วนผมก็เปิดในส่วนผมนะครับ
มาเยอะไหมครับโคตรใหญ่เลยครับมาครับ
ใครได้ก่อนคนนั้นคนนั้นชนะนะครับ
พี่โรงเรียนต้องตบตูดนะครับ
ครับ
นะครับอย่าเปิดไข่แบบเท่ๆนะครับ
เปิ ด
อันนี้ไม่ใช่แมป จริงนะครับแมปปลอมนะครับผมมาเล่นมั่วๆซั่วๆนะครับ
แต่เราต้องเปิดให้ได้ แต่เราต้องเปิดให้ได้นะครับ ต้องเปิดให้ได้ทางดิสโก้บีแล้วก็ละคูณถ้าเกิดได้ละคูณตัวเดียวก็ถือว่าไม่นับนะครับ
ตอนนี้ครับผมดวงสวยมากเลยครับตอนนี้
ผมดวงซวยกว่าครับผมได้นกฮูก
ไก่มากเลยครับตอนนี้วาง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 
ว้าว ดิสโก้บียังไม่ออกเลยนะครับมันเหมือนจะออกทุกเวลาเลยแต่มันก็ไม่ออกนะฮะ
โอ้ชอบ คลิป
เฮ้ยอ้าวหรือว่าใช่ที่ต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปิดไข่จิ้งจอกแดงนะครับมีแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าจะเปิด
ก็กด
แป๊บนึงนะครับทุกคนขอให้อาหารสัตว์ก่อน
เนี่ยครับทุกคนก็กด
ผมก็จะเสียเปรียบนะคะเพราะว่าผมให้อาหารสัตว์ เพราะสัตว์ผมมันหิวนะคะเดี๋ยวผมจะให้เลเวลมันเยอะ
เอ้ยเปิดเร็วดีหน่อยเอ้ยก็เกิดผมได้นะครับผมจะสุบแจงครับเพื่อเกิดผู้ติดตามผมเกินพัน
เองเพิ่ง100เองจะมาเกินพันอะไร
ไม่ใช่สมมุติไงสมมุติ
โอเคครับตอนนี้ก็ป้อนอาหารสัตว์เสร็จแล้วนะครับ
ป้อนอาหารสัตว์ นานจัง
ก็มันต้องป้อนทีละตัวแกจะให้ฉันทำยังไง
ป้อนพยานล้านตัวเลย
ทีละล้านตัวก็นานดิ เราก็จะมาทำการ
อุ้ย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 
เปิดต่อนะคะ
ต่อมัน
คิดว่าเดี๋ยวผมจะไปให้อาหารสัตว์แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ
นะครับ
ยังไม่ออกเลยนะครับออกแต่นกฮูกนะคะน่ารำคาญมาก
ก็เกิดผมได้นะครับผมจะปิดคลิปสั้นทันทีก็เกิดคลิปนี้ถึง1ชั่วโมงแสดงว่า อะไรอะแสดงว่า
แสดงว่าพวกเราไก่
มันออกยากมากเลยนะครับ
โอ้ใช่ครับ
ก็เกิดผม
ผมว่าไม่ถึง1ชั่วโมง20 นาทีพอ
ได้ 1% ผมก็จะปิดคลิปเหมือนกันนะครับ
ถ้าเกิดได้ผีเสื้อก็ถ้าได้ผีเสื้อก็ถือว่า ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องได้ละคูณด้วย
ใช่เพราะมันก็หายากเหมือนกันไง
โอ้
เนี่ยเปิดมาได้
หรือไม่ก็ดิโก้บีด้วย
นี่ครับผมเปิดได้แต่ตัวพวกนี้ครับ นะได้แต่3ตัวพวกนี้นะครับผมไม่ได้ตัวตดเลยนะฮะ
เดี๋ยวผมเดินไปดู สวนบ้านเพื่อนผมนะฮะ ตัวไหนเนี่ยน้องอ๋อนี่ไงข้างๆเลยเนี่ยได้แต่นี่ครับได้แต่ตัวไก่ๆนะ กำลังเปิดอยู่ มันวางพึ่งไปแล้วนะฮะทำไมต้องเปิดทีละตัวด้วยเนี่ย
ก็เกิดผมไม่ได้ผมก็จะซื้อใหม่เรื่อยๆนะฮะ
ครับถ้าคลิปนี้ถึง50 นาทีอ่ะแสดงว่า เฮ้ยแล้วคุณ
ไหน
และคุณมา
ไหนวะ
ไม่ครับตกใจเลยฮะแล้วคุณออก มันตกใจหน่อย แต่คือมันออกจริงครับ
อุ้ยแยกไหมครับไหนไหนโชว์สิโซชิ
ไหนน้อง
เอ้ยอ่ะไปเปิดไข่ต่อให้ได้ยาคูณ5ตัว
อ้าว มันต้องเหลือแค่ดิโก้บีอ่ะ
ดิสโก้บีผมยังไม่ได้นะครับ
ดิโก้บีหรือผีเสื้อก็ได้
ใช่
ผีเสื้อยังไม่มาครับ ตอนนี้เราไม่ต้องเปิดไข่ปูแล้วนะครับเปิดแค่ไข่ดิโก้บีนะฮะ
อุ้ยมีแต่
จะมาเดินผ่านกันทำไมอ่ะน่ารำคาญ
ผมรู้สึกว่าตัวผมไก่มากเลยฮะ
ผมได้ติดตัวตดๆครับ
ตัวผมตดมากเลยครับตอนนี้ ครับไปวันที่อยากเปิดขายแล้วก็ไปขายสัตว์นะครับอุ้ย
ใช่
กดผิด
นี่เราก็จะออกไปข้างนอก แต่ยังไม่ตอนนี้หรอก
ใช
แม่เราบ่อกว่ายังไม่รู้
อุ้ยแย่กว่า
รู้ว่าดิโก้บีมา
ทำไมอ่ะ
เห็นตัวล่องหน ยังไม่ได้ผีเสื้อก็ยังไม่ได้ อุ้ยอย่ามาดูติคิสเน่มันน่ารำคาญมาก
แยกอะ <laughs> สุ่มไปสุ่มมาแยกว่ะ
นั่นคือผมก็ยังไม่คิดที่จะได้
เนี่ยใครผมเปิดไป50กว่าฟองแล้วก็ตอนนี้เหลือ19แล้ว
ตัวอะไรเลยนะคะ โอ้ยผมได้ตัวสีขาว32ตัวเนี่ยนะ
สีขาวไก่
เรื่องตลกหรือเปล่า
สีขาวไก่มากมาก
ใช่ นี่ฮะเราผมก็จะวางไปเรื่อยๆนะคะ
ถึงคนอื่นเขาจะบอกว่าดีก็เหอะ ฝากติด
เดี๋ยวผมจะเอาสัตว์เลี้ยงทั้งหมดในสวนผมเนี่ยออกไปนะฮะ
ก็กดผมได้อุ้ยได้32ตัว
เดี๋ยวผมวางใหม่แป๊บนึงนะฮะโอเควางใหม่เรียบร้อยเอาเปิดต่อครับ
ตอนนี้เหลือ11ฟองนะครับจากเหลือ50กว่าฟองนะครับตอนนี้เหลือ11ฟองนะครับถึงว่าได้น้อยมากเลยครับ
ตอนนี้นะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็คิดว่า
ไข่ดิโก้บีผมเหลือ179ฟองแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่เหลือ120ฟองจาก179
ก็คิดว่าได้ ที่ไหนได้ ไม่ได้
ซึ่งผมวิเคราะห์นะคะถ้าจะได้ดิสโก้บีต้องเปิด200ไข่ หรือไม่ก็ 60กว่าไข่ถึงจะได้ดิสโก้
5 ล้านกับ ทำไม ดวงมันสวยจังเลยวะเนี่ย
เออ
อันนี้ไม่ใช่แมปปลอมนะครับแมปอันนี้ไม่ใช่แมปจริงนะครับแมปปลอมนะครับ
ไม่แมปจริงแต่ว่าเป็นเซิร์ฟทดลอง
โอ้ ช่างมันเถอะอุ้ย โดดเดียวเลย
นี่คือเจนเดลเขาปล่อยให้เล่นใน Discord นะครับ
ผมได้เป็นแอดมิน
เดี๋ยวผมให้ดูนะคะแป๊บหนึ่ง
ผมได้เป็นแอดมินแบบนี้ครับก็กดคนดูคลิปนี้ถึง100คนผมจะสอนสร้างแบบนี้
อันนี้ครับดูนี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมเป็นแอดมินนี่ฮะอ้าวแป๊บหนึ่ง อ้าวมันหยุดอัดเฉย
ต่อเดี๋ยวดิ
มันอัดใหม่เลย
โอ้ยช่างมันเถอะ
อ่ะนี่ครับเมื่อกี้ผมกดผิดนะคะมันอัดใหม่เลยนะคะช่างมันเถอะครับเดี๋ยวผมจะมา เปิดไข่ต่อนะครับจากเมื่อกี้ก็ได้แล้วพูดมาแล้วนะคะแต่เมื่อกี้คือมันอัดผิดนะครับก็ไม่เป็นไรฮะก็ ตอนเปิดคลิปก็ไม่เจอนะคะแต่ก็มาเปิดกันต่อ
คลิปหายปะ
ไหนดิ
อุ้ยอุ้ยนั่นช่องเพื่อนผมนะครับมันนะครับมันหยุดนะครับงั้นก็ช่างมันเถอะครับไม่ต้องปิดคลิปใหม่แล้วยังมาถึง8 นาทีนะ
เดี๋ยวครับมาจะผมจะพูดต่อนะครับก็คือ วันนี้เราจะมาเปิดไข่ดิสบีกันนะครับให้ได้ดิสโก้บีแต่ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ไม่ได้สักตัว ผมไม่ต้องพูดต่อนะครับเพราะว่าผมพูดไปแล้วนะครับแต่เพื่อนผมมันทำอยู่นะครับ
ได้ครับผมเป็นคนลงนะ
ตอนนี้ครับขายผมหมดแล้วคือไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ ซื้อใหม่ครับ
ลุย
ซื้อมาสัก50 ฟอง จะได้ไหมเนี่ย
ตั้งสิครับแล้วทำไมพี่คนนี้ต้องมายืนดูสวนผมด้วยผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไหนไหน อุ้ย
เนี่ย
นายตบหน้าเขาดินายให้ต่อเขาไปเลย
ได้เดี๋ยวให้แป๊บนึง อันนี้พี่เอาต่อไป
อุ้ยเขามีไมเมเนส
เออใช่ My Mate Nate ให้ต่อเว้ยเขาเอาด้วย
ไมเมเนสเขาอยากได้ไมเมเนส
เขาจะมาโชว์ My Mate Nate ทำไมเนี่ยฉันก็มีเขาให้
เฮ้ยออกดิ
My Mate Nate ไม่เอา ไม่ไก่
ตอนนี้ครับเราจะอุ้ย เราจะอุ้ยอุ้ยออกไปดิ น่าเกลียด
คือคลิปนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับสร้างมาเพื่อความสนุก
ใช่ครับคือผมอยากอ่านนะครับผมจะทำอะไรผมก็ทำได้นะครับ
รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ
เราซื้อขายอันนี้นะครับ เพื่อได้อันอะไรไม่รู้นะครับซื้อมามั่วๆนะครับซื้อมาฟักเกิลเรนนะว่า
นะฮะตอนนี้ก็คือ
ปวดคออ่ะ
ก็ยังไม่ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ท้อมากที่ยังไม่ได้ ต้องเปิดต่อ นึกว่าดิสโก้บีมาเมื่อกี้ดิสโก้บีบินผ่าน
เมื่อกี้ฉันก็คิดได้ผีเสื้อเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ก็คิดแต่โอ้มารวยๆเพื่อ ก็คิดว่าได้อันนั้น ก็คิดว่าได้ ไอตัว 1% อะ
โอเคตอนนี้เหลือ5-6ไข่แล้วจาก179ยังไม่ได้เลยนะคะดิสโก้บงดิสโก้บี
เหลือ 44 ไข่อะเนี่ยฉันซื้อมา100กว่าไข่อะ
โอเค ฉันว่าแกได้นะ
ฉันซื้อมา100กว่าไข่รวมตายพี่กีด้วยอะ เนี่ยอุ๊ย
อันนี้ก็คือจะวางมุกเฮ้ยทุกคนจะปักอะไรกูมาโชว์นะครับ
ถ้าเกิดเพื่อนผมได้ดีโจบีนะครับผมก็จะปิดคลิปเลยนะ ได้ไหมได้ไหม
ไม่เอามาบังครับ บัง
ไอ้ของคุณเนี่ยคุณเกิดอะไรขึ้นตด
เขาเปิดไข่หนูครับ
อุ้ย
มันบอกว่าแลกเปลี่ยนนะครับ
เทมันจะเทเอ้ย
มันบอกว่านี่คือเน็ก ไม่เอาไม่ให้ครับไม่ให้ไก่
อ่ะดูเม่นผมนะครับดูเม่น อุ้ยเอาเม่นกูหายไปไหนวะ โอ้ยช่างแม่งเหอะ
นี่เรนโบว์หายดิ
ไม่เป็นไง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 
ขอหน่อยพี่
ไม่ได้ จะเอาไปทำ
ทำอะไร
นี่ครับผมจะลองทำอันนี้ดูฮะ ใครอยากทำทำได้นะครับเสียเงินล้านหนึ่งข้ามเวลานะ
ถ้าเปิดต่อ
มาดูกันผมจะได้อะไร
พวกเราคือเปิดนะอย่าลืม
แป๊บนึงแป๊บนึง เราไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นหรอกเราเอาไปเราก็ไม่ได้หรอก
โอ้ก็ช่างเถอะไม่ได้ในเซิร์ฟจริงก็ช่างมัน
เปิดไข่ต่อนะ แล้วแก่นี่มาดูฉันทำไมเนี่ยเอากดยาให้ด้วย
อันนี้ก็
<laughs> อะไรของมึงเนี่ย
คือในกองในอนาคตนะครับดูบิ๊กมันจะมาซื้อก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ
ไอ้เนี่ย
Candy Blossom มันก็จะหาย
แลกเปลี่ยนเนี่ยของมึง ฮะ
Candy Blossom มันก็จะหายไม่ได้นะครับ
เจ้าอะไร
เพราะว่าเนี่ยมันก็จะมีให้แลกกันนะครับซึ่
เจ้าอะไรน้อง
งมันอาจจะมาอีกนานเลยนะครับแล้วก็มี
นี่บ้าเห็นนี่บ้าอุ้ยอ่ะเอาไป
หลุมนี้นะ
อ่ะแลกเปลี่ยนอ่ะ
ไป
เอาไป
อันนี้ค่ะหลุมมันนี้นะคะ
เอาไปน้อง
นี่
อุ้ยไม่เอาไม่เอาดีโก้
ก็จะมีขอบแบบนี้นะ
อีแก่นี่มาทำไมเนี่ยอุ้ย
ให้ตัวไป
เอา อุ้ย เอาพึ่งฉันขึ้นมาเลย
มันบิด
โอ้ย อุ้ยดีโก้ดีโก้ดีโก้อะดีโก้อะดีโก้อะดีโอ้ยแกมัน
ตายได้แล้วเหรอ
ยังมันแค่เอามาโชว์เฉยๆมันน่าจะอยากให้ฉันได้อุ้ยแกแล้วใครโทรกลุ่มป๊อปปี้วะเนี่ย
เฮ้ยนายมันบอกว่า เฮ้ยนายมันบอกว่า เฮ้ยนายมันบอกว่าเอาจิ้งจอกแดงกับแรคคูนมาให้มันแล้วมันจะให้ดิสโก้
ก็แกฉันปิดคลิปเลยไหม
แกปิดคลิปเลยก็ได้แต่แกจะให้ จิ้งจอกแดงกับดิสโก้มันไหมล่ะเอ้ยกับแรคคูนมันไหมล่ะแล้วมันจะให้ดิสโก้
ไม่เอา
ถ้าเกิดแกกลัวบิดแกก็ไม่ต้องอ่ะแกพิมพ์ no ไปถ้าเกิดแกกลัวบิดนะแต่ถ้าเกิดแกเอาแกก็ yes ไป
โอเค
แกจะยอมรับข้อเสนอมันหรือเปล่า no
ไม่
ก็บอกว่าเคเค
มาฉันปิดคลิปเลย ก็สำหรับวันนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับผมก็ไม่ได้ยีโก้นะครับก็ ลาก่อนนะครับตุยนุยตุยนุยลาก่อน